มาดื่มให้มีความสุขกันเถอะมาเพิ่มความสนุกก่อนดื่มเบียร์กันจะไปสอแก้วแรกสำหรับล้างคอแก้ว3แก้ว4ี่ชิวๆเพื่อเป็นมิตรภาพของพวกเราแก้วนี้ผมดื่มให้หมดก่อนแค่นี้พวกนายก็เมากันหมดแล้วล่ะ ดื่มแก้วนี้หมดพวกเรากินข้าวกันเถอะจัดไปฮ่าฮเรียบร้อย